เพื่อนๆคะ นี่คือสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของโลโก้ที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆค่ะ คือที่มาของตรรกะปรัชญาชีวิต ปิดหู ปิดตา ปิดปาก ปิดหูคือไม่รับรู้ ไม่ได้ยิน ปิดตาคือไม่เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดปากคือไม่พูดสิ่งที่เห็นที่รู้ สัญลักษณ์ลิงสามตัว คืออยู่อย่างสันโดษไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องของใคร ลิงสามตัว คือตัวแทนความสุขของคน ที่แท้จริง ลิงสามตัวยังสอนปริศนาธรรมอีกหลายอย่าง เพื่อนๆที่อยากมีชีวิตที่สุขสบาย ลองตีความหมายของลิงสามตัวให้แตกนะคะ ลิงสามตัวคือปราชญ์แห่งปรัชญา คือไม่ได้ยิน ไม่เห็น ไม่พูด ชีวิตเป็นสุขแน่ค่ะ